ตามประเพณีโบราณถือว่าช้างเผือกเป็นเครื่องหมายแห่งพระบรมเดชานุภาพพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ส่งพระราชนิพนธ์โครงยอพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลายัยพระบรมชนกนาถบทหนึ่งมีความว่าบุญเพลงพระก่อสร้างนาพ่อได้คดสเสวีลักษเผืออผู้ ตราสารประเสริฐศักด์ควรคู่นครนาทุกเทศเรื่องข่าวรู้ต่างซ้องสร,รรเสริญโครงยอพระเกียรติบทนี้ได้พนานาเหตุการณ์สำคัญที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่โบราณคือการได้ช้างเผือกเอกมาสู่พระบรมีพระเจ้าแผ่นดินถึงสช้างในรัชกาลเดียวกันซึ่งตามโบราณราชประเพณีถือว่า เป็นมิ่งมงคลและเทิดทูนพระเกียรติยศอย่างยิ่งช้างเผือกเอกทั้งสามช้างนี้ทรงโปรดกล้าวปรุกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีรับและสมโพธขึ้นระหว่างพระราชทานนามว่าพระยาสเวตอายราพระยาสเวตกุญชรและพระยาสเวตคคชลักษ และทรงโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงช้างเผือกหลังคาช่อฟ้าต่อจากโรงของพระยาเทพกุญชรช้างเผือกเอกในรัชกาลที่หนึ่งที่ยังยืนโรงอยู่โรงช้างเผือกทั้งสี่โรงตั้งเรียงรายจากประตูสนามราชกิจไปจนถึงประตูพรมโสภางามสง่าประดุจเครื่องประกอบพระบรมคติยราชอิสริยยศ ตามประเพณีที่มีมาแต่โบราณด้วยเหตุที่ช้างเผือกเป็นเครื่องหมายแห่งพระบรมเดชานุภาพจึงทรงโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้เพิ่มรูปช้างเผือกในธงสีแดงที่เคยใช้มาแต่เดิมซึ่งแต่เดิมพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงโปรดให้เพิ่มวงจักรกลางผืนธงสำหรับชักในเรือหลวงนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านาลัยได้ทรงโปรดให้เพิ่มรูปช้างเผือกลงกลางวงจักใช้ชักในเรือกำปั่นของหลวงที่ออกไปค้าขายยังเมืองท่าใกล้ไกลธงช้างนี้ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้ทรงโปรดให้ยกรูปจักออกคงเหลือรูปช้างเผือกบนผืนสีแดง ให้ใช้ได้ทั้งเรือหลวงและเรือราษฎรทั่วไปในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้ทรงโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้มีพระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างทงสยามฉบับแรกกำหนดให้ทงรูปช้างเผือกพื้นแดงนี้เป็นทงประจำชาติสยามรัชกาลที่หพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้เปลี่ยนธงชาติจากธงช้างเผือกพื้นแดงเป็นธงไตรรงแต่ยังคงมีธงที่มีรูปช้างเผือกทรงเครื่องในผืนธงชาติแสดงสัญ,ญลักษณ์แห่งพระมหากษัตริย์และราชอาณาจักรสืบมาจนถึงปัจจุบันได้แก่ธงชัยเฉลิมพลของหน่วยทหารรักษาพระองค์ธงราชทูตธงกงศุลและธงราชนาวีกล่าวได้ว่า ธงช้างซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงโปรดให้สร้างไว้สำหรับเรือหลวงซึ่งได้เดินทางไปค้าขายกับนานาประเทศใกล้ไกลจนบ้านเมืองเจริญมั่งคั่งนั้นยังคงโบกสะบัดอยู่บนธงของราชนาวีไทยมาจนถึงทุกวันนี้เป็นเอกลักษณ์แห่งสยามที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างไว้สืบต่อมา